ไป นำแม่ไปทุ่งนาเลยครับ ไปทางไหน
ตรงนั้น
ไป let's go. นี่เราไปทาง ไอ้นี่เลยเนี่ย ไปทางเรียบๆดีกว่าปะโหนู่น ลูกอะไร ลูกอะไรข้างบนนู่น ฮะ อุ๊ยมายงชิดห่อแล้วอ่ะ แสดงว่ามีลูกเหรอเนี่ย โอ้ลูกปลาเต็มเลย
ลูกออสด้วย
เสียงอะไร เสียงอะไร เขาระบายน้ำแน่เลย มาเร็ว มาดู น้ำตกนี่นา นี่ไง เสียงน้ำตก